สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว สินเชื่อเงินเทอร์โบนะครับ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ โฉนดที่ดินนะครับ มีหลายสาขาให้ทั่วประเทศเลยครับ ให้เราไปสมัคร เงื่อนไขก็ง่ายๆครับ เอกสารก็มีสำหรับ รถยนต์ก็ต้องมีเล่มเป็นของเรานะครับ เล่มเขียวแล้วก็รถอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์วงเงินสูงสุดนี่ของรถยนต์นี่น่าจะได้หลักแสนนะครับ มอไซค์ถ้าเป็น พี ซี เอ็กซ์ ก็จะได้ประมาณ สองถึงหกหมื่น นะครับ มีทั้งสินเชื่อโฉนดที่ดินโฉนดที่ดินแล้วก็คอนโดครับ มีหลายสาขานะครับ ทั่วประเทศเลย หกร้อย กว่าสาขา แนะนำให้ไปตัวนี้เลยครับ ดีกว่าเราไปกู้เงินข้างนอก รถเรายังมีใช้เนี่ยครับ ไปทำเรื่องสำหรับเอกสารก็มี เอ่อสำหรับพนักงานนะครับ คนที่มีเงินเดือนก็มี เอ่อ statement สลิปเงินเดือน ใบรับรองเงินเดือนนะครับ แล้วก็รายการเดินบัญชีของธนาคาร เงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับทางบริษัทเขานะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็มีต้องมีหน้าร้าน มีหน้าร้านของตัวเอง แล้วก็มีบัญชีธนาคารนะครับ รายการเดินบัญชีของธนาคารเงินหมุนเวียนในธนาคารเรานะครับไปยื่นนะครับ แล้วก็รถเราเลยครับเขาจะตรวจสอบรถเราก่อน รถเราสภาพเป็นยังไงชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่ครับเงินเทอร์โบนะครับ คล้ายๆกับสินเชื่อพอมมิตคล้ายๆอีกคล้ายๆศรีสวัสดิ์นะครับ แต่ตัวนี้จะจะง่ายกว่าจะไม่ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าเขาใช้ จะต้องไปสมัครที่สาขานะครับ ไม่มีสมัครที่ในแอปไม่มีนะครับ ในเพจ มีแค่ให้ดูในเพจเฉยๆให้ดูในเพจ ให้ดูใน YouTube หรือว่าเข้าไปดูใน Facebook เนี่ยถ้าชอบก็คอมเมนต์มาในช่องผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนี่ครับ แนะนำเลย เงินเทอร์โบ สินเชื่อถูกกฎหมาย สมัครได้ง่ายนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเนี่ยครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม